ทำหุ้นโลจิสติกให้เป็นเรื่องง่าย SJWD Podcast เพราะโลจิสติกเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด
เมื่อกระทรวงคมนาคมทุ่มงบกว่า 390,000 ล้านบาท ปูพรมโครงการเมกะโปรเจกต์โครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์ของไทย SCGJWD ผู้นำธุรกิจโลจิสติกส์ของประเทศไทยจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร กระทรวงคมนาคมเนี่ยมีแผนจะอัดฉีดเม็ดเงินเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยประมาณ 31 โครงการเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
มันจะมีประโยชน์อะไรกับบริษัทของเราบ้างครับพี่บู
ของเราเองเนี่ยก็ถือว่า อยู่ในแนวหน้าของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีกำลังรถที่เพียงพอพร้อมที่จะรับงานเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาลอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับเป็นข่าวดีครับเป็นข่าวดีมากๆครับ
เป็นข่าวดีท่ามกลางความ ลำบากใน pressure ที่เกิดกับสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมนะครับโอ้สนุกแล้วฮะเพราะฉะนั้นทุกท่านติดตาม สวัสดีครับ ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ SCGJWD Podcast นะครับในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นที่น่าสนใจซึ่งปัจจุบันนี้น่าจะเป็นกำลังเรื่องที่กำลังฮอตแล้วก็เป็นเรื่องที่คนสนใจมากๆเนื่องจากในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับทางรัฐบาล โดยกระทรวงคมนาคมนะก็มีนโยบายนะครับในการที่จะพัฒนาโครงการเมกะโปรเจกต์นะครับจำนวน 31 โครงการใช้เงินลงทุนกว่า 390,000 ล้านบาทนะครับในการที่จะพัฒนาเรื่องของโครงข่ายพื้นฐานด้านคมนาคมแล้วก็เรื่องของ transportation ต่างๆนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ผมได้รับเชิญจากแขกคนสำคัญของเราซึ่งเป็นผู้บริหารคนสำคัญของ SCGJWD นะครับก็คือพี่บู้นะครับคุณเตชิตอุ่นวิจิตรนะครับ Vice President of Commodity Business ของ SCGJWD พี่บู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับดร.
ครับยินดีต้อนรับพี่บู้สู่รายการของเรานะครับ
ครับ ยินดีครับยินดี
ครับก็พอดีวันนี้ครับพี่บู้มันมีข่าวที่ผมเพิ่งเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยมีแผนจะอัดฉีดเม็ดเงินเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยประมาณ 31 โครงการเนี่ยฮะ
ครับครับ ครับ ครับ
มันจะมีประโยชน์อะไรกับบริษัทของเราบ้างครับพี่บู้
ด้วยเมกะโปรเจกต์ด้วยมูลค่าโครงการ 390,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับผมคิดว่าแน่นอนครับเป็น ผลกระทบเชิงบวกกับทางการขนส่งที่เรารับผิดชอบอยู่นั่นหมายความว่าหนึ่งก็คือต้องมีการขนส่งนะครับโดยเฉพาะสินค้า raw mat นะครับปูนซีเมนต์นะครับเหล็กเส้นนะครับซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของผมโดยตรงผมว่าปริมาณการขนส่งเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับก็จะเป็นโอกาสนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีงานมีรายได้เพิ่มมากขึ้น นะครับอย่างที่สองก็คือเมื่อมีการลงทุนหมายความว่าก็มีการกระจายรายได้มีการสร้างงานนะครับเมื่อ คนถูกการจ้างงานมีรายได้ก็จะมีเงินเข้ามาซื้อนะครับวัสดุก่อสร้างนะครับต่อเติมบ้านสร้างบ้านนะครับอันนี้เป็นโอกาสครับ
ครับก็ถือว่าเป็น
ครับเป็นผลบวกมากๆเป็นเชน
chain ของตัว supply ที่จะเกิดขึ้นมากขึ้น
ใช่
จริงๆไอ้โครงการต่างๆที่ทางภาครัฐประกาศเนี่ยมันก็จะเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นทางด้านถนนใช่ไหมครับในการสร้างพวกมอเตอร์เวย์ไฮเวย์เพิ่มเติม
ใช่ ถูก ใช่ ครับ
ในเรื่องของตัวทางน้ำก็จะเป็นพวกท่าเรือใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ทางรางพวกเกี่ยวกับเครือข่ายของรถไฟรางคู่ต่างๆ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีทางอากาศซึ่งเป็นการเรื่องขยายสนามบินอะไรต่างๆนานาซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการก่อสร้าง
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ซึ่งการก่อสร้างก็จะใช้วัสดุก่อสร้าง
ครับ
ใช้เหล็กใช้อะไรต่อมิไรซีเมนต์ซึ่งแน่นอนครับพวกนี้ได้โดยตรงกับทาง
ถูกต้อง
SCG ของเราอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับงานของพี่บู้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับครับอันดับแรกเราก็ต้องเตรียมกำลังรถขนส่งนะครับอีก2ปี3ปีข้างหน้านะครับยกตัวอย่างถ้ามีการก่อสร้างอันดับแรกคือรถ ขนซีเมนต์ผงนะครับซึ่งปัจจุบันเองเนี่ย fleet ของเราเนี่ยถือว่าเป็นรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเกือบ 1,200 คัน
อืม
อันนี้เราก็ต้องเตรียมรวมทั้งเตรียมภคลด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็การขนวัสดุก่อสร้าง building mat นะครับเหล็กเส้น อะไรต่างๆพวกนี้นะครับของเราเองเนี่ยก็ถือว่า อยู่ในแนวหน้าของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีกำลังรถที่เพียงพอพร้อมที่จะรับงานเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาลอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับเป็นข่าวดีครับเป็นข่าวดีมาก
ใช่จริงๆต้องถือว่าเป็น เหมือนกับเป็นข่าวดีท่ามกลางความ
ๆครับ
ลำบากใน pressure ที่เกิดกับสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมนะครับแต่ว่าพอมีรัฐบาลมีโครงการแบบนี้เป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ
ใช่ใช่
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือนอกจากในระหว่างที่สร้างเนี่ยเราจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการทำโลจิสติก
ถูกต้อง
เป็นเกี่ยวกับงานพวกนี้แล้วเนี่ย เรายังจะได้ประโยชน์เมื่องานนี้เสร็จด้วยเพราะว่าพอรถไฟพร้อมถนนพร้อม
ใช่ ท่าเรือพร้อม
ทุกอย่างมันก็จะ facilitate ให้การทำงานของ SCGJWD ขยายเข้าไป
ถูกต้อง
ได้มากขึ้นด้วย
มากขึ้นเลยครับครับด็อกเตอร์ครับ
โอ้สนุกแล้วฮะเพราะฉะนั้นทุกท่านติดตามผมคิดว่าเรามีโอกาสที่จะ ได้รับ เรียกว่าประโยชน์
ครับ
จากโครงการใหญ่ๆเหล่านี้เข้ามาในธุรกิจของเราค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวมีอะไรคงจะนำเสนอต่อเนื่องไป
ได้ครับยินดี
แต่ว่าก่อนจะไปคุยกันในเรื่องอื่นๆเนี่ยอยากจะให้พี่บูช่วยอธิบายทุกท่านฟังก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมว่าเราพูดถึงคำว่า
ครับ
commodity business เนี่ย
ครับ
น่าจะมีหลายๆท่านที่ยังงง ว่าเฮ้ยไอ้ commodity business นี่จริงๆมันคืออะไรกันแน่แล้วมันคือธุรกิจอะไรในกลุ่ม SCGJWD ครับ
ครับครับหลักๆเลยในแง่ของ commodity business เนี่ยนะครับเราก็จะขนสินค้าวัสดุก่อสร้างนะครับยกตัวอย่างเช่นสินค้าปูนซีเมนต์ผงนะครับสินค้าปูนซีเมนต์เม็ดส่งออกนะครับสินค้าถ่านหิน นะครับแล้วก็สินค้าเหล็กเส้น building mat นะครับวัสดุก่อสร้างทั้งหมดเลยนะครับรวมทั้งสินค้า packaging นะครับแล้วก็มีสินค้า chemical นะครับหลักๆของ SCG เองเนี่ยมีทั้งหมดเลยเนี่ย3 Business BU ก็คือ SCG Cement นะครับ SCG Packaging SCG Chemical อันนี้ก็เป็น3 Business BU ของ SCG ที่เรารับผิดชอบในการขนส่งทั้งหมดนะครับก็ยอดทั้งหมดก็ตกประมาณ 70% นะครับสินค้าที่อยู่ในเครือของ SCG
โอ้
ครับครับ
แสดงว่าใน volume ทั้งหมดที่ SCG ใช้โลจิสติกอยู่เนี่ย
ครับครับ
อยู่ที่เราประมาณสัก 70% ตอนนี้
70% เลยครับ
ครับผม
ตอนนี้ครับ
ธุรกิจของเราเนี่ยเป็นการขนส่งสินค้าเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของการขนส่งที่เรียกว่า head haul กับ back haul
ครับ
ทีนี้ไอ้ head haul กับ back haul นี่ในเชิงของเราในฐานะผู้ให้บริการโลจิสติกเนี่ยมันอาจจะฟังดูแล้วเข้าใจแต่ผู้ชมอาจจะอยากจะทราบในเชิงลึกว่าเอ๊ะ head haul กับ back haul เนี่ยจริงๆแล้วมันหมายความว่ายังไงฮะ
Head haul กับ back haul จริงๆ ในความหมายเนี่ยก็คือการบริหารการขนส่งนะครับสินค้าไปแล้วก็สินค้ากลับนะครับหมายความว่าถ้าเกิดเราขนสินค้าจากจุด A ไปที่จุด B เราก็ต้องหาสินค้าจากจุด B กลับมายังจุด A นะครับตรงนี้มันก็จะมีตัว cost saving ที่สูงนะครับรวมทั้งสินค้าเขาเรียกว่าโมเดลC move นะครับจุด A ไปจุด B ไปจุด C และจุด C ย้อนกลับมาจุด A
ก็วน
ก็วนไปนะครับเป็นรูปตัว
เป็นวง
C นะครับ
โอเค
ครับ
จริงๆ มันจะมีส่วนของ head haul back haul นี่น่าสนใจมาก
ครับ
ก็อยากจะเรียนทุกท่านว่าถือเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของทาง SCGJWD
ครับ
เพราะว่าการที่ผู้ให้บริการโลจิสติกเนี่ยมี volume ของสินค้าปริมาณมากเนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสในการ matching
ถูกต้อง
คือจับคู่ระหว่างขาไปกับขากลับ
กับขากลับ
ได้มากกว่าเพราะว่าผู้ให้บริการปกติเนี่ยบางทีวิ่งแล้วจับคู่เที่ยวไม่ได้
วิ่งขาเดียวเขาเรียกวิ่งขาเดียว
วิ่งขาเดียวก็คือ cost ก็คือ double
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเราสามารถจะจับคู่ได้มาก เราก็จะได้เปรียบในเชิงของ cost หรือต้นทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของเราก็จะสามารถสร้างกำไร
ใช่ ครับ
หรือว่านำเสนองานที่ประหยัดให้กับลูกค้าได้มากขึ้นแล้วพี่บู้มอง
ครับ
ถึง outlook ของธุรกิจด้าน commodity เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าหลายๆคนก็จะมีคำถามเข้ามาฮะว่าเอ๊ะ
ครับ
ตอนนี้เราเห็นผลประกอบการของเรื่องของปูนอะไรต่อมีอะไรมันอาจจะดูมีการย่อตัวลงใช่ไหมฮะ
ครับ
ในฐานะที่เราเนี่ยดูแลโลจิสติกที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับ
ครับ
Product พวกนี้ พี่บูมีมุมมองยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นสินค้า commodity เนี่ยนะครับเราจะเน้นแล้วก็โฟกัสนะครับสินค้าที่ขนส่งด้วยปริมาณ เยอะนะครับเขาเรียกว่าสินค้าตัวสินค้าเทกองนะครับแล้วก็อันดับที่2ก็คือว่าเราก็จะต้องเน้นเรื่อง cost saving นะครับกลยุทธ์หลักของเราจริงๆคือ head haul back haul นะครับเพราะเราก็จะมี cost saving คืนกลับให้กับทางลูกค้าของเราเป็นหลักนะครับอนาคตเนี่ยผมว่าถ้าเราสามารถที่จะสร้างเครือข่าย network นะครับ ที่ดีนะครับเพราะว่าปัจจุบันเองเนี่ยเรามี relation ความสัมพันธ์ที่ดีกับทางลูกค้าแล้วนะครับเพราะเป็นลูกค้าในเครือนะครับเราก็จะมี cost saving คืนกลับให้กับทางลูกค้าในเครือ นอกเหนือจากสินค้าในเครือลูกค้าในเครือแล้วเนี่ยเรายังทำสินค้าที่เป็นนอกเครือนะครับ non SCG Cargo ด้วย
อืม ครับ อืม
นะครับ
กลุ่มลูกค้าที่ทาง Commodity ดูแลที่เป็นนอกเครือนี่พวกอะไรบ้างครับพี่บู
ก็จะเป็นสินค้าของทางbuilding mat นะครับของ ยี่ห้ออื่น
ยี่ห้ออื่นซึ่งเราไม่ได้เอ่ยนาม
นะครับ ไม่ได้เอ่ยนาม นะครับแล้วก็
แต่ก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ๆทั้งนั้น
เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราซึ่งเราเนี่ยให้บริการมาเนี่ยนับ10ปีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับครับ
เรียกว่าถือว่าธุรกิจ Commodity เนี่ยเป็นธุรกิจที่มี stickiness สูง
ใช่
แล้วก็เรามีเครือข่ายในการบริหารจัดการ routing การขนส่งคลังสินค้ากระจายสินค้าเนี่ยค่อนข้างครบถ้วน
ใช่ใช่
เพราะเราจริงๆทุกท่านคงพอจะทราบ SCGJWD เนี่ยเราทำโลจิสติกให้กับทางกลุ่มปูนใหญ่เนี่ย
ครับ
ทำให้เราเนี่ยมีเครือข่ายในแง่ของ fleet รถ
ครับ
ในแง่ของตัว distribution center ก็คือศูนย์กระจายสินค้าซึ่งอยู่ทั่วประเทศแล้วก็ลิงก์ไปต่างประเทศด้วย
ถูกต้อง ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาศัยจุดแข็งตรงนี้ในการบริหารในเรื่องของการขนส่งที่พี่บู้เรียกว่า
ครับ
head haul กับ back haul
ถูกต้อง
ก็คือขนส่งขาไปขนส่งขากลับ
ใช่
matching กันเพื่อให้เกิด optimization แล้วก็ประหยัด
ถูกต้อง
cost
ครับ
ซึ่ง volume ตรงนี้ที่เรามีเนี่ยสามารถเอาไป apply กับลูกค้านอกทำให้เราสามารถมี
ได้
competitive advantage ในการทำงานมากกว่า
ถูกต้อง ใช่ครับ
ครับพี่บู้ครับในส่วนของตัวที่เราคุยกันเรื่องสินค้าเทกองเนี่ยครับ
ครับ
สินค้าเทกองนี่จริงๆแล้วมันเป็นสินค้าประเภทไหนอะไรยังไงบ้างครับ
สินค้าเทกองหลักๆก็จะเป็นสินค้าปูนเม็ดนะครับที่เรามีการส่งออกนะครับเฉพาะ SCG Cement เองเนี่ยนะครับสินค้าปูนเม็ดเทกองเนี่ยส่งออกปีประมาณ3ล้านตันนะครับแล้วก็รวมทั้งสินค้าถ่านหินที่เรานำเข้ามานะครับหลักๆที่เราให้บริการขนส่งอยู่เนี่ยปีหนึ่งก็ร่วมๆ5ล้านตันต่อปี
โอ้โห
นะครับ
เยอะมาก
ครับครับ
ครับผมพี่บู้ครับ
ครับ
มีคนอยากรู้มากเลยว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะเติบโตยังไง
ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยคือในส่วนของ commodity business เนี่ยถือว่าเป็น portion ใหญ่
ถูกต้อง
ของรายได้ของ SCGJWD เลยนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะทีนี้คนก็จะสนใจมากเลยว่าในส่วนของ commodity business เนี่ยเราคาดหวัง การเติบโตของรายได้หรือว่าการทำกำไรเป็นยังไงบ้างในมุมมองของพี่บู้คิดว่าในปีนี้เราคาดหวังอะไรได้บ้างครับ
ครับ ปีที่แล้วเองเนี่ยนะครับยอดปริมาณการขนส่งของเราเนี่ยประมาณ 11,000 ล้านบาทนะครับปีนี้เราตั้งเป้าโตประมาณ 7% นะครับโดยตัวเลขที่ 12,000 ล้านบาท
อืม
นะครับคำถามคือเราจะโตได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องสร้าง network เครือข่ายที่กว้างขวางขึ้นนะครับ2เราต้องใช้กลยุทธ์ Head Haul Back Haul Matching สินค้านะครับเพื่อทำให้มี cost saving กับทางลูกค้าเป็นหลักเพราะเมื่อไหร่ที่เราลดต้นทุนให้ลูกค้าได้ความหมายก็คือว่าเราก็จะได้งานเพิ่มมากขึ้นเพราะลูกค้ามีความไว้วางใจกับทางเรานะครับที่เราทำ
อืม
cost ให้แข่งขันได้นะครับและปีนี้เองเนี่ยเราก็วางเป้าหมายนะครับตัว Net Profit นะครับจากปีที่แล้วเนี่ยประมาณสัก 3% นะครับปีนี้เราก็คิดว่าเราน่าจะทำได้ประมาณ 4%
ครับ
เติบโตขึ้นมาประมาณ 1% ครับดร.
ครับ จริงๆผมเคยเล่าให้นักลงทุนฟังหลายๆคนเพราะว่าส่วนใหญ่
ครับ ล่ะครับ
analyst หรือนักลงทุนมาถามเนี่ย จะถามว่าเอ๊ะ margin หลังจากที่เราควบรวมกิจการกันแล้วเนี่ยมันลดลงไปนะเราคิดว่าเราจะตรงนี้เป็นปัญหาไหมนี่ต้องเรียนตามตรงว่าจริงๆทางพวกเราเนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นปัญหา
ครับ ครับ
เพราะว่าเรารู้จาก nature อยู่แล้วว่าธุรกิจส่วนของทาง commodity เนี่ยซึ่งเป็น
ครับ
chunk ใหญ่ของรายได้เราเนี่ยรายได้เยอะแต่ margin อาจจะไม่เยอะ
ถูกต้อง ครับ
แต่มันมี room ที่จะพัฒนา margin ได้ซึ่งถ้าทุกท่านลองคิดดูนะฮะ 12,000 ล้านบาท
ครับ
ถ้าเราพัฒนา margin ได้สักเปอร์เซ็นต์หนึ่งในปีนี้
แค่เปอร์เซ็นต์เดียว
เท่ากับกำไรเราจะเพิ่มขึ้นเฉพาะจากธุรกิจนี้นะอย่างเดียวนะ
ครับ
อีก120 ล้านเลย
120 ล้านเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยยังไม่นับการเติบโตของกำไรตามออร์แกนิกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี
ใช่
way ที่เราจะเข้าไปบริหารจัดการหลายๆมุมพี่บูบอกว่าเป็นเรื่องของการทำ head haul back haul matching
ครับ
เป็นเรื่องของการสร้างเครือข่าย network มากขึ้น
ครับ
จริงๆเรามีกิจกรรมต่างๆที่ทำด้วยกันอย่างเช่นการจัดซื้อรวม
ถูกต้องครับ
ตรงนี้ก็ทำแล้วนะซึ่งตรงนี้เนี่ยการ
ใช่
maintenance รถค่าน้ำมันค่าอะไรต่างๆนานามันจะค่อยๆประหยัดลงการทำประกันทุกสิ่งอย่างผมคิดว่าอยู่ในแผนที่เราจะค่อยๆพัฒนา
ครับ
margin ส่วนนี้ให้ดีขึ้นแล้วเชื่อว่ามันจะทำให้ทุกท่านค่อยๆเห็น synergy ที่กำลังจะเกิดจากการรวมตัวซึ่งไอ้ตัวนี้ถือเป็น
ครับ
synergy ที่แบบขั้นพื้นฐานเลยนะยังไม่ใช่
ถูกต้อง ใช่
synergy แบบตัวที่เป็นตัว exponential เลยนะเป็น
<laughs>
synergy พื้นฐานที่เรียกว่าควรจะเก็บได้ตั้งแต่ต้นซึ่งเรากำลังเริ่มดำเนินการแล้ว
ครับ
ครับทีนี้หลังจากนี้ไปเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมที่สร้าง synergy เพิ่มเติมมากขึ้นสำหรับ commodity business ด้วยพี่ผู้ครับไองาน commodity เนี่ยจริงๆแล้ว คือมันเหมือนกับว่า เท่าที่ฟังเนี่ยเหมือนกับว่าเราทำในประเทศเยอะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย operation ของ SCGJWD เนี่ยครับในเรื่องของ commodity business เนี่ยมันมีทำในต่างประเทศด้วยไหมครับ
มีครับจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการขนส่งเขาเรียกว่า cross border นะครับก็คือสินค้าข้ามแดนเรามีการขนส่งขนถ่ายนะครับโดยเฉพาะสินค้าถ่านหินนะครับที่ประเทศกัมพูชานะครับเรามีการขนถ่ายนะครับแล้วก็ขนส่งเนี่ยสินค้าถ่านหินเนี่ยเข้าที่โรงไฟฟ้านะครับที่จังหวัดกำปงโสมรวมทั้งขนส่งขนถ่ายถ่านหินนะครับเข้าที่โรงซีเมนต์นะครับทุกๆโรงที่กัมพูชา
อืม
นะครับซึ่งสัดส่วนการขนส่งของเราเนี่ยนะครับก็ตกประมาณสัก 80%
อืม
นะครับของสินค้านำเข้าถ่านหินทั้งหมดของประเทศกัมพูชานะครับยอดการขนส่งเดือนหนึ่งตกประมาณร่วมๆ 200,000 ตันต่อเดือน
ก็เรียกว่า ทำไปในภูมิภาคด้วยนะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยอะนะครับแล้วก็จริงๆเรามี
ใช่ ครับครับ
operation ที่เป็นกึ่งๆลักษณะ multimodal ด้วยใช่ไหมพี่บูช่วยเล่าให้ทุกท่านฟังหน่อยสิครับ
ใช่ครับ Multimodal เนี่ยก็คือการขนส่งทางบกนะครับต่อเชื่อมด้วยการขนส่งทางน้ำนะครับรวมทั้งเรามีท่าเรือของเราเอง
อืม
นะครับ Multimodal คือการขนส่งทางบกนะครับลงเรือก็ต้องผ่านท่าเรือ
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็มีการขนถ่ายไม่ว่าจะเป็นสินค้านำเข้าหรือส่งออก นะครับ
จริงๆถือว่าเราเนี่ยมี infrastructure ครบเลยนะพี่บูเพราะว่าเรื่อง
ครบถ้วนเลยฮะครบถ้วน
fleet รถคลังสินค้าศูนย์กระจายสินค้าท่าเรือก็
ท่าเรือด้วยครับ
มีทั้งท่าที่เป็นแม่น้ำ
สินค้า แม่น้ำนะครับท่าเรือเป็นคอนเทนเนอร์
ครับ
นะครับก็มีของเราเอง
ครับก็เรียกว่าครบวงจร
นะครับที่เราร่วมหุ้นกับทาง PSA นะครับ
ก็เรียกว่าครบวงจรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ SCGJWD ถือว่ามีความพร้อมในการให้บริการลูกค้าหลากหลายกลุ่ม
ครับ
ทั่วทั้งภูมิภาคเลยนะก็พี่บูในฐานะที่ดูแล
ครับครับ
Commodity Business ก็จะเป็นกำลังสำคัญคนหนึ่ง
ครับ
ของ SCGJWD ในการที่จะ drive การเติบโตของธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกาะไปกับการเติบโตในภูมิภาคในเรื่องของการก่อสร้างโครงการการใช้วัสดุก่อสร้างซีเมนต์เหล็กต่างๆแล้วก็ในประเทศไทยอย่างที่เราคุยกันเมื่อตอนต้นถ้ามีโครงการเมกะโปรเจกต์เกิดขึ้นจริงๆก็เชื่อว่าเราน่าจะมีโอกาสที่จะได้ทำงานตรงนี้เป็นปริมาณที่ค่อนข้างมาก
ครับ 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 ถูกต้อง
แล้วก็เกิดประโยชน์กับบริษัทของเราด้วยนะครับครับก็วันนี้ทุกท่านคงจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
Commodity Business ของ SCGJWD ค่อนข้างเต็มอิ่มนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเริ่มเห็นภาพมากขึ้นว่าโอกาสทางธุรกิจของบริษัทของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นยังไงบ้างในปีนี้
ครับ
แล้วก็ช่วงที่จะกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากมีโครงการต่างๆกลับเข้ามานะครับผมเชื่อว่ายังมีโอกาสในตลาด
ครับ
emerging market เนี่ยอีกเยอะ
ครับ
สำหรับกลุ่ม commodity แล้วก็ผมเชื่อว่าจะมีข่าวที่เกี่ยวข้องกับงานของพี่บูเนี่ยที่จะมานำเสนอพี่ๆทุกท่านได้รับฟังต่ออีกเดี๋ยวจะเชิญพี่บูมาใหม่นะครับก็
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
คิดว่าวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วพี่บูก็คิดว่าคงจะต้องกล่าวคำสวัสดีกับทุกท่านก่อนแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะทุกท่านสนใจอยากจะติดตาม
ครับครับผม ได้
SCGJWD Podcast เข้ามาที่ Channel ของเราครับมีทั้งเว็บไซต์นะครับ Facebook นะครับ
อืม
YouTube
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวจะมี TikTok ด้วยนะครับจะทำให้หมดทุกสื่อเลยทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์กด
อ๋อ ครับครับ
Subscribe
ครับ
แล้วก็ติดตามกันแล้วเราจะได้เจอกันเรื่อยๆแล้วก็มีความคืบหน้าของธุรกิจของเราให้ทุกท่านได้อัปเดตตลอดเวลานะครับ
ครับ ครับ
สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่บูมากนะครับ
ครับยินดีครับ
แล้วก็ พบกันใหม่ใน episode หน้า
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ทำหุ้นโลจิสติกให้เป็นเรื่องง่าย SJWD Podcast เพราะโลจิสติกเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด